Flex Delivery ฟินยกทีม
สวัสดีค่ะ เอฟ เจ เซนรายงานตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ เจ ว่านวันวานรายงานตัวเช่นกัน เดี๋ยวเราไม่ได้จัดเวลาเดียวกันแล้วทำไมเรามาอยู่ด้วยกันวันนี้
อืม เอาเธอกลับบ้านไปสิ
เอ้า ไม่ได้ วันนี้เรามี
ภารกิจ
ภารกิจพิเศษสุดๆมาก
สำคัญมาก ไม่ต่างจากการทำงานเลย
ถูกต้องค่ะนั่นก็คือเรื่อง
กิน เพราะว่า Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ตอนนี้กำลังมีกิจกรรม
อ่า
ที่อยากจะชวนทุกคนมาร่วมสนุกกัน เพราะว่าฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจริงๆ
ค่ะ ส่งถึงบ้านเลยมะ
Flex Delivery ติดตามรายละเอียดต่างๆ ได้กับพวกเราสองคน
อืม ค่ะก็คือรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ในเพจ
เนาะรวมถึง
Facebook ของ Flex Station นะคะที่เราจะเสิร์ฟความพรีเมียม
อืม
ส่งตรงถึงบ้านคุณเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็จะพรีเมียมแบบประมาณนั้นเลย ก็คือพรีเมียมแบบ beyond ไปอีกนะคะ
พรีเมียมแบบเล่นใหญ่แล้วจะอะไรอ่า
ถูกต้อง แล้ววันนี้เนี่ยจะบอกเลยว่า คือมันมีหลายร้านมากว่านจริงๆว่านก็รู้เนาะจะบอกว่านทำไม
เออ
มันมีหลายร้านมากค่ะทุกคน
ค่ะ
และหนึ่งในร้านนั้นเนี่ยวันนี้พวกเราสองคนก็จะบุกไปถึงนั่นเลย
แน่นอนค่ะพูดแล้วก็หิว
อืม
ไปเลยมะ
ง่ายมากมันใกล้มาก
มันใกล้มากจริงๆ
ใช่
ไปเลยไหมล่ะพร้อมแล้ว
พร้อมยัง โอเคไปค่ะ อะจะปุ้งปุ้งปิ๊งปุ้งปิ๊งปุ้งปิ๊ง mini heart
นี่คือเสียงอะไร อ๋อ เป็นคือมีเสียงแบบปิ๊งปิ๊ง ขึ้นมานะอ่ะ
sound effect ใช
sound effect อ่ะ ตอ่นนี้เราอยู่หน้า ดี จี บี แล้วนะคะ รู้สึกให้บรรยากาศเหมือนอยู่เกาหลีปะ
ถูกต้องจริงๆขาดแค่ฮันบก ผมนี่ได้อยู่ปะ
อ่ะ ได้อยู่
ได้เห็นไหมเป็นก้อนๆเนี่ย
โกมุนยองปะ
อ้าวโหขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ใช่แบบ
คือหน้าอาจจะไม่ได้แต่ใจรัก
คนสวย เหรอ
ก็เลยมาร้านนี้ไง
ได้ค่ะ ใช่
ดี จี บี
เออ แล้วถ้าอยากกินร้านนี้เราต้องทำยังไงคุณเจน
ง่ายมากค่ะ <laughs> ก็จะโชคดีแบบว่าแล้วก็เซนนะคะวันนี้เอฟ
แน่นอนค่ะ
เจ ว่านกับ เอฟ เจ เซนเนี่ยพามาลองก่อน เดี๋ยวเราจะชิมให้ก่อนเลย
อ่า
แต่จริงๆแล้วทุกคนสามารถฟินกันได้ง่ายๆ ฟรีด้วยนะกับกิจกรรม
ค่ะ
Flex Delivery จริงๆนะมีหลายร้านมากแต่เนี้ยเป็นหนึ่งในนั้นที่เราอยากจะมาแบบประเดิมให้ก่อนเลย
เออ ค่ะ
เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านเรามาก
อืม แน่นอนค่ะคือแทบจะคลานมาเลยค่ะ
เดินมา คือถ้าวิ่งมาเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ
ไม่ได้ เราเลยบอกว่าอยากให้มันใช้เวลานิดนึงก็เลยต้องค่อยๆแบบ
ค่อยๆเดิน
เดินมานิดนึงอะไรแบบนี้
ใช่เรามาเกาหลีกันขนาดนี้พูดเกาหลีไหมคะ
ใช่ อ่ะได้เลยค่ะโยโซโย
เออเพโกพายโย
เอ้าหิวแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งสิโอโอปาซาราเฮ
เอ้าไหนไหน มีด้วยเหรอ
เดี๋ยวเข้าไปแต่จริงๆเนี่ยติดตามรายละเอียดเนี่ยอย่าเพิ่งบอกก่อนนิดนึง
ไม่เห็นมีเลย
บางคนอาจจะเฮ้ยยังไงต้องติดตามยังไง
เออ
ผ่านเพจ
อ่า
Flex Station นะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าฟังในวิทยุคลื่น Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วอ่ะไปเพโกพายโย
ไปละมะ ค่ะชะ
โอ้ย 배고파요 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 มาแล้ว อืม
เขาให้เรากินอย่างเงี้ย
<laughs> ให้เรามอง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ มาแล้ว ขอบคุณค่ะ
พอกินผักไหมอ่ะ
นี่ มันไหนอะไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีผัดผัด
เฮ้ยเมนูนี้ไม่มีผักแต่ว่า เธอมันมีกิมจิข้างในกินได้ปะ
ข้างใน กินได้กินได้หมด
เธอต้องเตรียมเป็นสะใภ้เกาหลีนะรู้ยัง
อ่ะ ได้
เอาเลยนะ
เอาเลยนี่เขามีแพ็คมาให้อย่างดีนะคะเลย
เอาเลยมะ อันนี้คือกิมจิ rice rice อ่ะช่วยช่วยย้ำอีกรอบหนึ่งสิ
ถูกต้องค่ะ กิมจิ rice light
ได้ไข่ดาวสองฟองมีสาหร่ายโรยแล้วก็มีห่มู
ใช มีหมูมีหมูแล้วก็มีข้าวผัดกิมจิไหม
ข้างล่างก็เป็นอืมใช่
แต่ว่าจะรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาชิมใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
ใหญ่ชิม
ชิม
เป็นตัวแทน เอฟ เจ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า
ทุกทุกคน
นะคะ
ใช่ ทุกคนต้องอิจฉาเราเนาะ
แน่นอนค่ะ
<laughs> นี่คือแบบโอน้อยออกนะ แล้วคือชนะกันสองคนก็เลยได้มา
เปล่าไม่ได้อะไรหรอกยัดเงิน
<laughs> เดี๋ยวเราจะเป็นตัวแทนทุกคนเองค่ะ จะชิมให้ดูกันเลยว่าวันนี้เนี่ย กิมจิ rice light รสชาติเป็นยังไง
นะ
โอ้โห นี่คือแบบประดิษฐ์ประดอย
นี่ต้องใส่แบบโฟก
อย่างละนิดอย่างละหน่อย เอาให้ครบ
อ่ะอ่ะ
คือดีมาก
ให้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 กิน
ให้กินอ่ะ
กิน
หอมอ่ะ
เอาไปกล้องไหนดีคะ
หอมอ่ะ อืมหอมมาก
ไม่คือคือยื่นไปไปสรุปคือเป็นตากล้องเนี่ย เข้ามากินนะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้คือทีมงานเราคือเยอะมาก มีกล้องทั้งหมดสิบตัว
ใช่ ใช่
อ่า
เยอะมากจริงๆอ่ะไป
อ่ะกล้องกลาง กล้องกลางนี่นะคะ
หนึ่งสองสาม
อืม อืม อร่อย นี่กินแค่ข้าวก็อร่อยแล้ว อันนี้คือกินหมูด้วย
อืมอร่อยมากมันจะใส่อ่ะ
กินครบทุกอย่าง 맛있어요
อืม
อืมกินถึง เอฟ เจ นะเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดว่าเปลี่ยน เอฟ เจ ว่านเป็น เอฟ เจ นะอะแล้วก็มานั่งกินด้วยกันสองคนอะ
เอ้า มันคงจะฟินนะดูเหมือนมากินกับกงยูเมืองไทยถูกไหม
จริง อืมอืม
ดีเหรอ
โทรหาน้องไหม
ทำไมเธอบ้าผู้ชายอย่างเงี้ย
<laughs> นี่เขามีไข่ดาวให้สองฟองเหมาะกับแบบมากินเป็นคู่ด้วยหรือจะมากินกับเพื่อนก็ได้
ใช่
อืม
แต่สำหรับพวกเราอ่ะ ต้องคนละกระทะ
ใช่ แล้วอย่าง เอฟ เจ พีมกินเก่งมาก จำได้ไหมที่เคยไปกินข้าวด้วยกัน อือหือ
อืม
กับกับแบมด้วย
ราคานี้ไม่พอสำหรับเจสี่ทีม
ไม่พอไม่พอ นี่นะคะ เขามาแบบร้อนๆเลยดีมาก มีสาหร่ายแบบ คือใช่เลยแบบ ไม่ต้องไปบินไกลไปถึงเกาหลีไม่ต้องมาเอง
แล้ว จริง
หรืออยากจะมาเองก็มาได้ แต่ว่าเราก็มีไปส่งให้
แต่ทำไม ก็แล้วแต่
อร่อยอ่ะ ดีมาก เป็นยังไงกันบ้างคะ
เป็นยังไง
อร่อยมาก
อิ่มอิ่ม อิ่มมาก แล้วก็อยากให้
อิ่มมาก
อยากให้เกิดอันนี้เร็วๆแล้วอะอยากให้มีกิจกรรมเร็วๆ
ใช
เพราะว่า
่อยากส่ง
ฉันอยากกินฟรีไม่ใช่อะไร
<laughs> อยากให้ทุกคนได้กินฟรีเหมือนเราเพราะว่าอร่อยมากแล้วก็อิ่มแบบจุใจมากๆนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
เหมือนบินมาเกาหลีจริงๆ
ใช่ จริงแล้วก็รอบหน้าเนี่ย เราจะไปกินร้านอื่นด้วยกันอีกปะคนอื่นไม่ต้องไปกิน
ก็จองเลยนะ
เออ
เราไปค่ะเราสองคนไปค่ะแล้วก็จริงๆสองคนพอแล้วเนาะ
ไปนะคะ ไปแน่นอน เออ
ไม่อยากให้ใครมาแย่ง
เออแล้วถ้าใครอยากติดตามว่าต่อไปจะเป็นร้านอะไรมีร้านอะไรอยู่ใน
อืม
list ของเราบ้าง ก็สามารถติดตามได้ในเพจ
เยอะ
Flex Station นะคะหรือ
Flex Station
บิดคลื่นวิทยุนะคะ มาฟังพวกเราในช่วงของว่างก็ได้นะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองค่ะ
อืมช่วงเวลากลางวันพอดีกำลังทานข้าวมีว่านเป็นเพื่อน
ใช่จ้า เออ
ส่วน FJ เซนก็มารายงานช่วงเย็นๆค่ะสี่โมงนะคะ
เออ
ก็ใกล้จะถึงเวลากินข้าวเย็น
ใช
แล้วก็ขับรถกลับบ้านอยู่ยาวไปจนถึงทุ่มครึ่งเลย
่ เออ ใช่ค่ะ
อืม
ก็
ฝากด้วยนะคะ นะ
เนอะ
โอเคนะ
โอเคไหม
และกิจกรรมเนี้ยก็ต้องฝากด้วยนะคะ Flex Delivery จะได้ฟินแบบเราสองคนแบบนี
แน่นอน้ค่ะ
ไปยัง
ไปเลยมาล่ะ
ไป
ช้อปปิ้งนะ
ช็อป 안녕하세 요
안녕
Flex Delivery ฟินยกทีม